สบายดี ป้าลุงเบิดสุขุสุคนมานี่เนาะมานี่ก็ มาพบมาเพาะกับช่องน้องแคนยำ สวยๆป้าลุงเอ้ย มานี่ก็มารีวิวให้ป้าลุงเบิ่ง มาสวนป้าลุงเอ้ยมานี่ก็ได้ ร้านก็ ปลูกแตงโมป้าลุงเอ้ย อันนี้คือแตงโมของหลานป้าลุง แต่มานี่ก็มีอากาศก็เย็นแน่ป้าลุงเอ้ยเพราะว่าเดือนนี้ก็สิเบิดเลยเนาะเดือน3ก็สิออกมา ร้านปลูกแตงโมป้าลุงเอ้ย มาลุ้นนำกันป้าลุงมักสลีน้องแคน กำลังใหญ่ซำใดป้าลุงเอ้ย แตงโมป้าลุงเอ้ย มารีวิวสวนให้ป้าลุงเบิ่ง คือร้านปลูกแตงโมป้าลุงเอ้ย แตงโมก็กำลังสิพอตอนแหละป้าลุงแต่ร้านลงก็บ่ได้เฮิงปานใด แต่มันล่มแน่ป้าลุง ปลูกก็ยากแน่ป้าลุง นี่ก็คือแตงโมแตงโมอันนี้แตงโมพันธุ์ใหม่ป้าลุงเอ้ย แตงโมน้ำผึ้ง น้ำผึ้งอะไรป้าลุงเอ้ย ในของเพิ่นเนื้อของเพิ่นนี่เป็นสีเหลืองๆป้าลุงข้างในมัน แต่ร้านปลูกคนละพันธุ์ ที่กับที่ตอนร้านขายตอนนั้นนะป้าลุง ให้หน้าเบิกเพิ่นนะป้าลุงบัดร้านมาเฮ็ดนานี่แหละ ร้านก็เลยมาปลูกแตงโมใส่เพราะว่า น้องแคนก็ออกไปบ่ได้ป้าลุงเอ้ย นี่ก็ พอตอนแล้วป้าลุงเอ้ย แต่ร้านก็สิพังเบิ่งซะก่อนเพราะว่ามันลม ถ้าเฮาตอนแล้วมันก็สิกูดมันก็ใส่หมากฟางดอกฟางนะป้าลุง นี่ของดอกของเพิ่นมันใส่หมาก แต่ร้านก็บ่เอาร้านก็ปิดทิ้งถ้าเอาหมากแหนงของเพิ่นป้าลุงเอ้ย พอตอนแล้วทางนี้ เออ ยังลูกทุยาปลาลุงก่อนลูก โอนัททุยาปลาลุงก่อนลูก ทุยาปลาลุงเลยลูก เออทุยาปลาลุงโอ้ยอย่าเอาหัวหมวกปกหัวเขาลูก เอาลงที่หมวกเจ้าน่ะ เอาลงเออโอ้น้องเดนนี่ปลาลุงเอ้ย หายมานำเลยปลาลุงเอ้ย หนาวพากันอยู่แต่ในสวนปะลุงเอ้ยบ่ได้ไปใส่เอาน้องลูกนะลูก แตงโมปะลุงเอ้ย งามบ่ปะลุง เพราะว่าร้านก็เอาลงเพราะว่าร้านก็พังช่วง เออ ไปย่างย่างลูกไป เออ ไป เออ ถ่ายมังโมให้ปลาลุงเบิ่ง เออ ไปไปแม่พาไปเบิ่งกระโพดไปย่างไป เออ อย่าเหยียบเด้อ น้ำพายก็ใกล้สิบกแล้วปลาลุงเอ้ย ร้านก็ประหยัดน้ำแน่ปลาลุงตักหดเอา ข้างลุ่มนี่ก็แม่นปลาลุงเอ้ย เพราะว่ามันเป็นแคมน้ำเนาะ คือร้านก็บ่งามปานใดดอกปลาลุงเอ้ย เพราะมันหนาว ช่วงนั้นหนาวหนาว ต้นมะอื้อกันน้อยๆ ปลาลุงเอ้ย นี่ข้าวโพดร้านข้างในมันเบิดเลยยา แตงลูกอะนะ แตง แตงก็จนว่า แตงก็มาน้อยๆ นะ อันนี้ก็แม่นปะลุงเอ้ย นี่ก็แม่น กำลังปลูกผักแม่นเบิดปะลุง ตอนที่ทุ่งยาง แคมน้ำเลยปะลุงเอ้ย ทางนี้ก็หลายเติบปะลุงเอ้ย มัมมัม น้องแคนนี่มัมมัมปะลุงเอ้ย ข้าวโพดปะลุง ข้าวโพดของน้องแคน อันนี้ปะลุงเอ้ย พุ่นแล้วปะลุงเอ้ย แม่นเบิดปะลุงเอ้ย เออ น้องแดนนี่ น้องโดนัท อยากกินขนมปะลุงเอ้ย ขอน้ำปะลุงติลูก ขอน้ำปะลุงติ เว้าก็บ่เป็นปะลุงเอ้ย น้องแดนนี่ก็ใหญ่แล้วปะลุง น้องโดนัทแน่ อันนี้คือไร่ข้าวโพดปะลุงเอ้ย ไฮ่นาไฮ่หนึ่งปะลุงเอ้ย พูนพูน บนปะลุงเลียวเห็นพู้นแหละ บนหัวพู้นแหละปะลุงเอ้ย โอ้ ก็แม่นเบิดปะลุง ไฮ่นั้นก็ไฮ่ใหญ่กำลังงาม บดพุยหลายเติบปะลุงเอ้ย เพราะว่าคั่วยากแน่ปะลุง มันหนาว มันจนบ่ขึ้น หลานก็เลยปาน้ำเป็นอาทิตย์ แล้วพากันโหด เมื่อวานนี่ก็พากันกบ เมื่อวานนี่ก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อปะลุงที่บ่ได้ลงคลิปให้ปะลุงเบิ่ง น้องแคนก็อยู่นาแม่ใหญ่ก็เลยลงคลิปยากแน่ น้องแคนก็ตอนนี้ก็เพิ่นก็บ่มีเงินซื้อบัตรเติมเงินแน่ปะลุงเอ้ย คอยไปหาลูก เพราะว่าอยู่ในสวนปะลุง ถ้าบ่เผาก็คือแบ้งัวควายหั้นแหละปะลุง เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นก็ปล่อยหน้าแล้งแล้วเนาะ ที่เดียวเห็นบ่ปะลุง แม่นเบิดข้าวโพดหลานสร้างได้ยาก แม่นเบิดปะลุง ทางพุ้นก็แม่น กำลังขึ้นปะลุง ไฮ่ที่สอง แต่ไฮ่นี่หลานปลูกนำหลัง แต่หลานได้ปุ๋ยฮองพืชก็บ่หลายปานใด แต่เพิ่นก็งามปะลุง หว่างช่วงประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละปะลุงเอ้ย บงเข้า หลานก็ฆ่าบงจนเกือบสิบ่ไหวแหละปะลุง เพราะว่าบงมันหลาย มันเข้าไปกัดยอดมัน หลานก็พากันซื้อยามาฉีด ฉีดก็บ่ตายปะลุง เลยพากันฆ่าเอา หลานก็เกือบสิบ่ได้ หลานก็ดีใจปะลุง ที่สร้างขึ้นมาได้ส่ำนี้เนาะ ข้าวโพดก็ได้ หลานก็ฟังอากาศไปนำ เพราะว่ามันอากาศก็เย็นเย็น หมากโมกับบนก็บ่มักอากาศเย็นอีกปะลุง แต่ข้าวโพดนี่คือสิบ่เป็นหยังปานใด เพราะมันขึ้นได้ส่ำนี้ หลานก็ดีใจปะลุง พากันได้ชมได้เบิ่งยามมื้อเช้าปะลุง หลานตื่นมาหลานก็ได้มาเฝ้าสวนแต่ละมื้อปะลุง ลงซามเพิ่นเป็นผักเป็นหมาก หลานก็ปลูกไปเรื่อยๆ ปะลุง เพราะว่าน้ำก็ยังบ่หลายปานใดเนาะ ประหยัดน้ำไปนำปะลุงเลยนะ มันมีทั้งแตงโมแน่ แล้วก็หมากอึแน่ปะลุงเอ้ย หลานปลูกหมากอึนี่ 10 ปลาย มีข้าวโพดนี่แหละปะลุง เพราะว่าช่วงเพิ่นเหน็บผักขยันน้ำบ่พอ น้ำเบิด ปลากับผักเพิ่นก็สิบ่ใหญ่ปานใดปะลุง ถ้าน้ำเบิด พากันตักโคตรเอาปะลุงเอ้ย น้องแคนกำลังเข้ามา รอพ่อกับแม่ เพราะว่าพ่อกับแม่ก็บ่ได้ค่อยออกไป ลุงก็เมืออยู่นำแม่ใหญ่ เพราะว่าบ่ได้อยู่นำกันเนาะ น้องแคนก็เมือบ่ได้ปะลุงเอ้ย พยาธิเก่าเพิ่นก็คืนอีก น้องแคนก็ได้ หลานก็อยากให้เพิ่นเซาไวๆ ปะลุงเอ้ย หลานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ป้าลุงเบิดสุขุสุคน ที่ติดตามชมช่องน้องแคน เป็นกำลังใจให้น้องแคนแหน่เด้อ ป้าลุงเอ้ย ซอยเชียร์ซอยดันให้หลานนี่เด้อปะลุง หลานก็ขึ้นฮอดขึ้นถึง คือเก่าหั้นแหละปะลุงเบิดสุขุสุคนทุกทั่วประเทศ ที่อุดหนุนน้องแคนมาตลอด คือลุงบอยเป็นสะพานบุญให้หลานมา จนฮอดวันนี้ปะลุงแต่หลานก็ ขึ้นฮอดคือเก่าหั้นแหละลุงบอยก็ได้เพราะว่าหลานก็ยากบ่ได้ไปคอยไปหาเพิ่นลุงบอยก็ได้ เพราะว่าหลานก็ตื่นมาก็คือจะเผาสวนปะลุง จากปลาไปเป็นงัวควาย หลานก็คิดฮอดคิดถึงคือเก่าหั้นแหละลุงบอยก็ได้ ทั้งป้าใหญ่ทั้งผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกทั่วประเทศ ที่ช่วย น้องแคนตั้งแต่แรกๆเขามาหลานก็ยังขึ้นฮอดคือเก่าหั้นแหละปะลุงให้อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อปะลุงเบิดสุขุสุคน รักษาสุขภาพเด้อปะลุงอากาศก็เดียวร้อนเดียวหนาวเพราะว่า2 วันมานี่ อากาศร้อนร้อน เมื่อวานนี่ก็พาลูกกบ โอ้หลานก็ตากแดดพากันกบข้าวโพดกับลูกวานนี่ก็แล้วได้ให้หนึ่งปะลุงเพราะว่าหดแตงโมแน่เมื่อวาน มื้อนี้ก็สิพากันมากบภูอีก เพราะว่ายังเหลืออีกสองร่องปะลุงเอ้ย และนี่ และนี่เอ้ย และนี่ ด้วย อะด้วยอยากได้ปะลุงเอ้ย เออใช่ใช่ปะปะหาพ่อปะ หาพ่อปะเออเออไปยังลูกยัง กดไลค์กดแชร์ให้เด้อปะลุงค่ะเป็นกำลังใจ ให้น้องแคนให้เด้อปะลุงหลานก็สิได้ลาแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อปะลุงสบายดี